ถ่ายรูปกันคุณ
อ้าวเข้ามา
ลูกเหรอ
อ้าวตีตุ้มตุ้ม
กอดคุณลุง
เดินมา
ไม่ใช่เลย
ไอ้ พี่ไปออกงานอันนี้มา ตอนนี้กำลังออกอยู่พุ่นอ่ะมีคนขายให้ ไปไอ้ อยู่เจเจมอนั่นน่ะ
อ๋อค่ะ
บ้านน้อยเออพอดีอันช่วงวันที่1ที่2นะแกบอกได้อยู่แกไปหาลูกแกที่บวชเนี่ยพี่ก็เลยไปกรุงเทพไปขายเฉพาะวันที่2นี่นะ
ค่ะ
งานอัตลักษณ์แห่งสยาม
ถ่ายรูปเลย
เต้ท่าดี
กอดคุณลุงสิลูก
เต้ท่าดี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 โอ
ไกลๆอะลูกเห็นไหมเออ้ หน่อยที่เบสจะได้
<laughs>
ไผ่ดังก็ไผ่ถ้าดังก็เปิงไปคน
ถ้าถ่ายรูปเป่าก็เป่าลูกหวีด
อันไม่ป้านี่
เอาน้องไปปานตีกลองแล้ว
ดังเลยใช่ไหมเป่าลูกหวีดดังแน่ คนตีกลองอ่ะ
รักคุณลุงนะรักลุงอาหารคุณลุง
คนตีกลองคนตีกลองมาถ่ายรูปด้วยกันก่อน
กอดคุณลุงไปกอดคุณลุงหน่อยลูก
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
คนตีกลองถ่ายรูปด้วยกันก่อน
มาปานถ่ายรูปเร็ว
ปานอยู่ข้างบนนี่ไหม
เดินเข้าไป
มันจะเดินแหละเดี๋ยวยืน
คุณลุงคุณลุง เออ มา
ตีกลองตีกลองตีกลองอ้าวหนักตีกลองตีกลอง ตีกลองหน้าหมื่นใกล้เนาะ
อ้าวบรรเลงบรรเลง
หน้าหมื่นใกล้เนาะ
<laughs> อ้าวปานตีตี <laughs>
พี่น้ำกลิ่นเก่งก่อนล่ะ กลิ่นเก่งก็เปลี่ยนครับ
คนละคน
คนละคนเลยเหรอ อันน้อยนอกอ้วนกว่าน่ะ อันน้อยนอกอย่าอ้วนกว่าน่ะ